เอานอนแล้วเหรอ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังอรทัยนะคะ อ่า น้องภูคำนะคะ แม่แม่คะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคนในคลิปนี้เรามาชมเด็กน้อยนะคะ แสนซนของเราในช่วงเช้านะคะ แม่แม่พี่พี่คะ นี่นะคะ อารมณ์ดี คึกคักแต่เช้าเลยนะคะ เล่นใหญ่เลยนะทุกคนนั่น คุณแม่ของเราก็ แม่อรทัยก็ยืนกินอ้อยนะคะ แบบสบายๆในช่วงเช้าๆนะคะ แม่ๆนี่กินอะไรนี่ฮะ กินอะไร มาดูกันนะทุกคนอืม อืมเราก็หลอกล่อนะคะ ในช่วงเช้าให้พ่อควานเราเก็บขยะกันนะคะแม่ๆ <laughs> หลอกล่อเด็กน้อย หลอกล่อเด็กน้อย ออกจากพ่อควานเรานะคะ เก็บขยะนะคะทุกคน อืมเดี๋ยวจะป่วนเดี๋ยวจะป่วนนะ เดี๋ยวจะไปป่วนนะ อืม ดูตูดน้อยๆดูตูดน้อยๆไหนตูดใครนี่หึตูดใครนี่ ตูดใครไหนจับหน่อย จับหน่อยนี่จับตูดหน่อยนี่โอ้ยจะจับตูดนะ จับตูดนะนี่ <laughs> ขาหลัง อืม ขาหลังนะคะ เอฟ ซี ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว จอมป่วนของเราไปแล้วครับ แม่แม่ดูกันครับแม่แม่ จอมป่วนของเรา <laughs> เออ เออ เอาไปนอนเล่นฝั่งนู้นแล้ว นอนเล่นฝั่งนู้นแล้ว มาแล้ว มาแล้ว จอมป่วนของเรามาแล้ว ดูคุณแม่ อืม เอา ป่วนกันแต่เช้าเลยนะ แม่ลูก <laughs> คุณแม่เราก็ ปล่อยนะคะ ในช่วงเช้านะคะ นี่นะคะแม่แม่โอ้ ดีใจ <laughs> ดีใจนะ ในช่วงเช้าๆนะ ปล่อยนะคะ ให้เดิน ดู อันนั้นก็เดินจังเลย น้อยๆก็เดินจังเลย นี่น้อยๆนี่เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน <laughs> นี่ดื้อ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  อืมอ้าวนั่งโชว์แล้วแม่แม่นั่งโชว์แล้วครับ ผมหล่อไหมโอ้ยิ้มยิ้มแฉ่งเลย <laughs> ยิ้มแฉ่งเลย ไหน เออเออเออนี่ นี่บนบนเออเล่นดินแล้วนะทุกคน อืม คุกดินแล้ว นี่มันนอนโชว์อะไรนี่ไหนดู ไหนดู อุ้ยนอนโชว์อะไรนี่อุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ย ภูคำเอ้ย ภูคำเอ้ยเจ้าคือดื้อแต่เช้าแท้นะนะอืม ไม่ได้สนใจแม่เลยนะทุกวันนี้นะแม่ก็กินกินอ้อยชิวๆเลยนะทุกคนอืม เออโหโหโหนี่ บนดินก็เป็นแล้วนะแม่แม่อืม นี่ <laughs> ขอรอหน่อย <laughs> เบนจะโตเลย <laughs> เบนจะโตเลยอืม ดูดูเออเอาเล่นเข้าไป เอ้ย ไม่เห็นจะโตเลย ใช่ไหม อืมเด็กน้อยไม่เห็นจะโตเลยนี่ <laughs> ไปแล้ว อืมจอมป่วนไปแล้ว <laughs> จอมป่วนไปแล้วค่ะทุกคนอืมนี่แหละ ตรงนี้แหละอืมเหมาะเจาะแล้ว <laughs> อุ้ยอะไรออกนี่ฮะโอ้ <laughs> ขาที่ห้า <laughs> เอาละฮะเดินไป เดินไป เดินไป อืมไป ไป <laughs> ดูกันค่ะแม่แม่ จอมป่วนจริงๆเลยนะคะทุกคน <laughs> เออเอา อืมอาจจะช่วยกัน ช่วยกัน อืม ช่วยกันนะคะทุกคน อืม ช่วยกันแล้ว ช่วยอะไรดีเนาะ ผู้คำบอกจะช่วยอะไรดีเนาะ <laughs> ช่วยยังไงดีเนาะ ยืนคิดอยู่นะไม่ใช่อะไรนะคะทุกคน ยืนคิดอยู่ว่าจะช่วยยังไงจะช่วยทำยังไง <laughs> อืม เขาเก่งแล้วนะนี่ เก่งแล้วนะไม่ค่อยป่วนเลย ใช่ไหม เฮ้ยมาแล้ว <laughs> หืม ดู ประตูนี้เนี่ย จ้องใหญ่เลย แอบหนีเที่ยวอีกแล้ว ใช่ไหม หืม เด็กน้อยคนนี้นี่ ชอบแอบหนีเที่ยวนะคะทุกคน อืม เด็กน้อยคนนี้ชอบชอบแอบหนีเที่ยวนะคะนี่ ดูนะคะนี่ อืม ทำไมวันนี้ วันนี้เป็นเด็กดีจังเลยนี่ <laughs> ไม่ป่วนตาเตยเลย เป็นเด็กดีมากๆเลยวันนี้ ไม่ค่อยป่วนตาเตยเท่าไหร่เลยเช้านี้นะคะทุกคน <laughs> ดูกันนะคะเออคุณแม่ก็ส่งเสียงอารมณ์ดี อืม คุณแม่ก็ส่งเสียงอารมณ์ดี ในช่วงเช้านะคะ <laughs> อืมก็เป็นเด็กดีมากเลยนะแม่แม่ <laughs> ไม่ป่วนตาเตยเลย เด็กดีมากๆเลยว่าไงครับอืมโอ้เก่งจังเลยนี่ ไม่ค่อยป่วนก็เลยนี่ <laughs> เออยอไม่ได้เลย อืมยอไม่ได้เลย ใช่ไหม อืมไหนดูชี้ ยอไม่ได้เลยเด็กน้อยคนนี้นี่ อืมจะบ้ายอหน่อยนะแม่แม่ อืมเด็กน้อยคนนี้จะบ้ายอหน่อยนะคะ <laughs> เออ ดูนะทุกคน <laughs> เออ ไปแล้วจะปวดไหมมาดูกัน จะปวดไหม อืม เช้านี้จะปวดตาเตยไหม ดูกันค่ะทุกคน <laughs> เอ้ย สุดๆเลยนะคะทุกคนค่ะอืม ดูคุณแม่เรา คุณแม่เราก็นิ่งมาก ชิลมาก อืมเอาเอา จะยอขึ้นไหมนี่จะยอขึ้นไหมทุกคน <laughs> เออเอา เอาเล่นเข้าไป นี่เป็นไงล่ะทุกคน เอ้ย <laughs> เด็กน้อยอารมณ์ดีนะคะ <laughs> พูน อืม มาดูกันไอจอมปวน เออ เออ อืมนึกว่าจะไม่ป่วนนะคะ ที่ไหนได้ อืม จะเหลือเหรออืม ผู้คำบอกจะเหลือเหรออืม ความดื้อความป่วนอืมความซน อืม จะมีเหลือเหรอคะแม่แม่มาสัน ดูดูเอาทำเข้าไป <laughs> เออทำเข้าไปเออ <laughs> เออ อืม สยบแล้ว อืมเอาเอา เอา อืมอึ้งหน่อย อึ้งหน่อยไปแล้ว อึ๊บนี่ <laughs> อึ๊บนี่ นี่ นี่ เออ ลุกไม่ขึ้นแล้ว เออแม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้ว <laughs> แม่เรียกแล้ว แม่บอกอย่าดื้อเกินปูคำ อย่าดื้อนัก อืมมาแล้วมาแล้ว เสียงแม่ก็ช่าง อืม อันนี้หลุมอะไรนี่ภูคำ เธอขุดหลุมอะไรไว้นี่ ฮะ เธอขุดหลุมอะไรไว้ โอ้หลุมหลบภัยเหรอเออหลุมหลบภัยนะทุกคน หลุมหลบภัยนะทุกคน มาดูกัน อืม เออ เออ อันนี้ขุดเองนะคะ อันนี้ขุดเอง ไว้นอนกลางคืนนะคะ ตรงนี้ เป็นหลุมที่นอนกลางคืนนะคะ ทุกคนค่ะ เออ เอา เออ สนุกใหญ่เลย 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 อืม สนุกอยู่คนเดียว ไปแล้ว <laughs> เออ ไปแล้ว ไปแล้วนู่น มานี่ มานี่ มานี่เร็ว ภูคำเอ้ย ภูคำเอ้ย มาแล้ว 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 เรียกง่ายจริงๆเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเรียกง่ายจังเลยนี่ อืม รู้จักชื่อตัวเองแล้วนะ อืม แล้วนะคะทุกคน นี่เลย <laughs> ไปนู่นแล้ว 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 อืม ยังไงดี ยังไงดี <laughs> เอ้ย อ่า ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย